จะพาไปไหนครับวันนี้ จะพาไปไหนนะครับ
เที่ยวค่ะ ไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหนครับ
เราจะไปเที่ยวกระบี่กันนะจ๊ะ
ไปเที่ยวกระบี่กันนะครับผมวันนี้มันหยุด สวัสดีครับ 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 พบกับช่อง YouTube บ่าวกาฬสินธุ์ สาวแม่สอด ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้ สาวแม่สอดนะครับฟ้านะครับ จะพาไปกระบี่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะไปเที่ยวไหนกันครับวันนี้นะ ครับก็เดี๋ยวระหว่างทางนะครับ ถ้าเจออะไรสวยๆก็จะเก็บภาพมาฝากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เราจะไปเที่ยวกระบี่จะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ
สะพานสารสินนะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังข้ามสู่จังหวัดพังงาจ้ะ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่กระบี่นะคะ สะพานตรงนี้จอดรถถ่ายรูปไม่ได้นะคะเนาะ เขาไม่ให้หยุดจอดรถนะ บริเวณก็อย่างนี้เลยค่ะ สวย ทะเลอันดามันนะคะ วันนี้ทะเลสวยมาก
ตรงนี้เป็นจุด พักรถนะครับ ปั๊มปตทนะครับ ที่ทางเข้าพังงานะ เป็นปั๊มปตทที่วิวสวยมากนะครับนี่ครับ เราจะเข้าห้องน้ำกันนะครับ โอ้ อันนี้คืออะไรนะครับ
เขื่อนเขาค้อ
เขื่อนเขาค้อดูทางเข้า โอ้สวยนะเนี่ย เฮ้ยที่เขาถ่ายหนังกันหรือเปล่า กระบี่ใช่ไหม ถ่ายจูราสสิกพาร์ค น่าจะใช่นะ
ขอรอดูก่อนนะ
ดูกันครับ สวยงามมากเลยนะครับ คุณฟ้าพามาดูเขื่อนนะครับวันนี้
สวยมาก
โอ้ยสุดยอดสวยจริงครับ มีเรือให้ปั่นด้วยนะ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ มาถึงแล้วนะครับ มา ดูกันดีกว่านะ จอดรถคันละ10 บาทนะ อ๋อเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชน นี่ไงบ้านอุ๊ยตรงนี้สวยคุณ ได้กดเลยครับ กดเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้กดไปอยู่กด เดี๋ยวเอาเขียนศาลาด้วย นั่งเอาขามาสิ เออ อ่ะสวยเลย ตั้งกล้องครับ ได้ ถึงแล้วที่นี้ที่ไหนนะเขื่อนเขาล้อมเขาค้อมเขาค้อม
พร้อม
เขาค้อมเขื่อนเขาค้อมนะครับ <coughs> ก็เก็บภาพนะครับเราก็จะเก็บภาพ เก็บ ภาพนิ่งนะทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิวนะครับเดี๋ยวแต่ว่า สวยมากเลยนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยตรงนี้สวยมาก นะครับสวยมากแบบ เป็นทางเดินลงไปอ่ะทางเดินลงไปอ่ะแล้วก็มีน้ำอ่ะแบบตรงนี้ทำเป็นแบบว่าสะท้อนน้ำได้เลยนะถ้าคนถ่ายรูปจริงๆนะ จะทำแบบสะท้อนน้ำได้เลยนะครับสวยงามมาก
เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ อีกที่หนึ่งของกระบี่แต่ว่า ยังไม่ค่อยแบบว่ามีใครรู้จักสักเท่าไหร่นะใครมากระบี่ก็คือมาถ่ายรูปมาเช็คอินอะไรได้เลย
สวยสวยเงียบเงียบตรงนี้
ขนาดวันนี้วันหยุดนะยังไม่มีคนเลยนะ สวยมาก มีปลาด้วยนะพี่ไข่ปลาก่อน
ไหน
นู่น
อ๋ออุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ตัวเบ้อเร่อเลย ปลาบึงเหรอปลาทองนู่นเต็มเลยมีทองด้วยพูดด้วยมีทองมีปลาด้วยพูดด้วย ไปหมดแล้วปลา
ไปนะ อุ้ยปลาตัวใหญ่มาก อุ้ย อุ้ยอุ้ยโคตรใหญ่เลยแป๊บนึงแป๊บนึงครับ ไปไหนแล้ว มีน้ำใสมากนู่นปลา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  นู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยตัวเบ้อเริ่ม อู้เยอะด้วยฟ้า
นั่งนะ
ไม่ใช่น้อยๆนะนี่
แล้วถ้าไม่นั่งไม่
ไปดูวิวครับ
มาเร็วๆมันฮ้อนมันฮ้อน สวยนะ
แดดกำลังมาแดดมาแล้ว <laughs> ก็เลยร้อน
ต้องเข้าไปดู เหลือน้ำเรื่องจะมีไฟ
อุ้ย เป็นปะการังด้วยนะเนี่ย มันมีปะการังด้วยเหรอ เห็นไหมทุกคน
เนาะปะการังนั้นนะ
ใช่ปะการังนะเนี่ยสวยเลย ปะการัง ปะการังก็มีนะ เนี่ยเขาจะมีตรง กลางนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นแท่นนะมันแบบเป็น ที่ชมวิวไหม สวย ไปไหนต่อนะครับคุณละ
เราจะไปอ่าวนางจ้า
ไปหาข้าวกินที่อ่าวนางกันนะครั
เราจะไปนั่งกินข้าวชิลๆที่ทะเลนะจ๊ะ
บ ไปกันต่อที่อ่าวนางจ้า ถึงแล้วจ้าอ่าวนางจ้า อ่าวนางจ้า อ่าวนางนะครับถึงแล้ว ถึงอ่าวนางแล้วจ้ะ ก็หาอะไรกินกันนะครับ ส่วนฟ้าไปเข้าห้องน้ำ เดินดูของกินก่อนนะครับเพราะว่า น่าจะมีเยอะอยู่ ครับเดี๋ยว ได้แล้วก็มาหาที่นั่งกันนะครับ กับข้าวมาแล้วครับ เดี๋ยวรอเซเว่นสั่งประมาณนี้ครับนั่งกิน ทะเล จ้า ยำ
อร่อยมาก
ลาบไก่แล้วก็เครื่องดื่มเซเว่น แซ่บครับพี่น้อง
หวานเด้อ
ลมแรงครับลมแรง ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องบ่าวกาฬสินธุ์ สาวแม่สอด ในทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ